สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง Darty 6924 Channel นะคะ ในวันนี้นะคะคลิปนี้เนาะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของความรักค่ะ ความรัก ฉบับประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ และคลิปนี้ก็เป็นคิวของทีมวันพฤหัสนั่นเองเนาะทีมวันพฤหัสนะคะ ความรักของคุณนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ทั้ง 3 สถานะเลยนะคะ ทั้งคนที่สถานะโสด สถานะมีคนคุยและสถานะชัดเจนเป็นครอบครัวนั่นเองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟังแม่หมอด้วยนะจ๊ะเนาะ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟังเป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมเนาะ เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading ไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ หรืออาจจะไม่ตรงอะไรกับใครเลยก็ได้นะจ๊ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อความบันเทิงเนอะนะจ๊ะ โอเค มาดูกันเลยเริ่มนะคะ ความรักทีมวันพฤหัสประจำเดือนสิงหาคมนะคะ สำหรับคนโสดพลังงาน energy คุณเป็นยังไง <laughs> ก็ขึ้นมาโสดจริงๆเนาะขึ้นมาโสดจริงๆนะคะเนาะสำหรับคนที่โสดอยู่นะ ช่วงนี้โอ้โหนะทีมวันพฤหัสคนที่โสดโสดไปก่อนไหมลูก โสดไปก่อนไหมคะลูกดวงลูกดวงคะโสดไปก่อนไหมเนาะนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า สภาวะจิตใจนะคะเข้าหาธรรมะเยอะมากเลย ช่วงนี้เนี่ยนะคะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีเรื่องของ การที่แบบว่าเป็นสภาวะจิตใจที่อยากจะขอโสดไปก่อน อยากจะแบบอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองไปก่อน เพราะว่ามีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ที่จะต้องได้จัดการสะสางนะคะ เคลียร์อะไรบางอย่างอยู่เนาะมันเป็นในสภาวะที่คุณเองก็ยังไม่พร้อมหรอกค่ะ ถ้าจะเจอคนที่ ไม่โอเคเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ ที่วันพฤหัสเนี่ยมีความรู้สึกแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคนที่ยังโสดอยู่จะมีคนเข้ามาไหมมันจะมีคนเข้ามาแหละ นะคะ คุณพร้อมที่จะเปิดหรือยังนะคะ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยพร้อมที่จะเปิดรับแล้วหรือยังในเดือนนี้นะจ๊ะเนาะพลัง energy ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับว่า มันจะมีคนเข้ามาจริงๆนะมันจะมีคนเข้ามานะคะมีคนเข้ามาจีบ เข้ามาขายกุหลาบ เข้ามาขายขนมจีบ ให้กับคุณแน่นอนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้อยู่ที่คุณจะเปิดรับไหมนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนี่ไงคนโสดก็มีโอกาสสละโสดนะจ๊ะในเดือนนี้นั่นเองเนาะนะคะ ดีใจด้วยจ้า นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูทีมวันพฤหัส ท่านที่มีคนคุย <laughs> นะคะ สถานะแบบมีคนคุยนะคะ จะเป็นยังไงบ้างอะเดือนนี้นะ เดือนนี้สถานะที่แบบเป็นคนคุยอะจะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่ที่หล่นลงมาเนาะพลัง energy ของคุณเนาะเลือกเยอะนะมีตัวเลือกนะคุณเองก็ไม่อยากเป็นตัวเลือกใครแต่คุณก็พยายามที่จะเลือกใครอยู่หรือเปล่านะจ๊ะเนาะพลังงานของคุณเนี่ยมีความรู้สึกแบบกำลังมองหา ถึงแม้ว่าจะมีคนคุยก็เหอะนะคะก็เปิดโอกาสนะบางท่านก็มีความรู้สึกว่าเปิดโอกาสให้คนคุยกับคุณน่ะถ้าเกิดเจอใครที่ดีก็ขอให้บอกเหอะนะคะก็ไม่อยากเป็นตัวเลือกให้ใครอะนะคะคือแบบไม่ได้อยากเป็นตัวเลือกให้ใครไม่ได้อยากที่จะ มาให้ใครมาขายฝันแล้วคุณเองก็ไม่อยากขายฝันใครด้วยนะคะ เนาะเพราะว่าณตอนนี้คนที่มีคนคุยเนี่ยนะคะสถานะเนี่ยแค่คุยกันเนี่ยนะคะก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเขาจะทักมาไหมคะเนี่ยมีความรู้สึกเขาไม่ตอบ LINE เขาไม่อ่านแชทหนูเลยค่ะคือแบบหนูทักไปเขาไม่ตอบเลยค่ะเขาแอบคุยกับใครหรือเปล่าคะหรือช่วงนี้อารมณ์เขาเป็นยังไงเหรอคะขึ้นๆลงๆหรือเปล่าอาจจะมีสภาวะที่แบบ มีระวังในเรื่องของการถูกเป็นตัวเลือกนะจ๊ะหรือเรากำลังเป็นเรานั่นแหละกำลังไปเลือกใครเขาหรือเปล่านะเนี่ยสถานะมีคนคุยในเดือนสิงหาคมนี้นะคุณเองต้องค่อยๆคุยกันนะมีอะไรค่อยๆปรับทัศนคตินะคะปรับenergy เข้าหากันนิดนึงนะมีความรู้สึกอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ปกปิดเราอยู่แล้วเราแบบกำลังชั่งใจว่ามันใช่จริงหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่ได้ยินมาสิ่งที่แบบเขามีคนนั้นเขามีคนนี้เขามีช้อยเขามีตัวเลือกหลายคนคนเก่าเขาจะกลับมาด้วยหรือเปล่านู่นนั่นนี่เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เราเครียดทำให้เราคิดตัดสินใจเหมือนกันนะช่วงนี้ฝันแปลกๆเนี่ยฝันเห็นงูก็มางูพันหลักงูเลื้อยลัดมาเลยระวังด้วยนะเรื่องราวความรักของคุณอาจจะเป็นลางสังหรณ์อะไรบางอย่างหรือว่า ตัวคุณเองอะเซนส์แม่นเหลือเกินเรื่องในช่วงเดือนนี้เรื่องความรักเรื่องการจับผิดคู่นะคะหรือเรื่องราวของความรักเนี่ยมีความรู้สึกแบบว่าเอ๊ะเขาแอบคุยกับใครหรือเปล่าเนี่ยนะคะเขาแอบคุยกับใครหรือเปล่าเขาชัดเจนกับเราจริงหรือเปล่าเนี่ยมีใครหรือเปล่าแอบมองใครอยู่หรือเปล่าคือจับโทรศัพท์คุยกับเราก็จริงนะ แต่แบบเอ๊ะมีความรู้สึกไม่ไว้ใจ มีความรู้สึกแบบแอบระแวงอะไรกันหรือเปล่านะจ๊ะเนาะแอบเช็คแอบแบบ อะไรกันนิดนึงหรือเปล่าบางเรื่องเนี่ยนะคะเราก็ไม่อยากจะพูดบางครั้งคุณรู้แหละคุณแบบเอ๊ะอะเอ๊ะอะอะไรอย่างเงี้ยละนะคะแต่คุณมีความรู้สึกแบบ ฉันก็ยังไม่พูดดีกว่ารอไปก่อนรอดูไปก่อนอะไรประมาณแบบนี้ก็มีอะไรประมาณแบบนี้ก็มีนะจ๊ะเนาะสำหรับทีมวันพฤหัสสถานะที่มีคนคุยนะคะ นะคะ The Devil ขึ้นมา2สำรับเลยแม่นะคะอยากแม่หมอจะเอาให้ดูนะ Devil ขึ้นมา2สำรับเลย เห็นไหม เห็นไหมลูกดวงคุณลูกค่ะเจวิลขึ้นมา2สำรับกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นบอกเลยนะคนที่มีคนคุยนะคะลูกช่วงเดือนนี้อาจจะมีในเรื่องของการระแวดระวังอะไรกันเกิดขึ้นเนาะอาจจะมีการไม่ไว้ใจกันว่า คนรักของเราคนคุยของเราอ่ะเขาแอบทรยศนอกใจหรือเปล่าว่าแอบไปคุยกับคนนั้นคนนี้หรือเปล่าเขาให้ความหวังฉันแล้วเขาไปขายฝันให้คนอื่นอีกหรือเปล่านะอาจจะมีโมเมนต์นี้ขึ้นมานะคะเนาะอ่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะเนาะนะคะแม่หมอดูแบบส่วนมีดูแบบภาพรวมนะภาพรวมอ่านแบบภาพรวมนะเนาะอ่ะมาดูซิว่าแล้วนะคะจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะเนี่ยต้องระวังนะเหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยถ้าเผลอ ไม่แน่เขาอาจจะไม่ได้คุยกับใคร ไม่แน่เขาอาจจะไม่ได้คุยกับใครนะคะแต่เขาแอบมีบางเรื่องบางอย่างปกปิดคุณอยู่ หรือตัวคุณเองนั่นแหละมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่อยากบอกเขามีบางอย่างที่มันยังเคลียร์ไม่จบมันยังคงคาราคาซังมันยังคงไม่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวรอโอกาสก่อนดีกว่าเราค่อยเคลียร์เราค่อยบอกมันมีเรื่องอึมงำอึมงำอยู่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะอึมงำอึมงำนี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะก็แต่ก็ต้องระวังแหละในเมื่อหน้าไพ่ขึ้นมาสักขนาดนี้นะคะก็ต้อง7ดาบขึ้นมาด้วยเนาะนะคะ Seven of Swords ขึ้นมาด้วยเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการโกหกเจ้าชู้นอกใจการทรยศหักหลังแทงข้างหลังหรือการมีความลับปกปิดอะไรกันอยู่ประมาณนี้เนาะนะคะอย่างไรเสียก็เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมเนอะนะ สุดท้ายจะผ่านไปได้ไหมอ่ะเดี๋ยวให้หมอดูให้สุดท้ายคุณกับเขาจะผ่านเรื่องราวถ้ามีเรื่องราวอันนี้จริงเนี่ยนะคะจะผ่านไปได้ไหม จะผ่านไปได้ไหมดูสิคะ Seven of Pentacles ผ่านไปได้ค่ะ ผ่านไปได้แน่นอนจ้ะจะเคลียร์กันจะมีการเคลียร์กันจะมีการคุยกันค่ะ นะคะแล้วก็เป็นเหตุผลคุยด้วยเหตุผลนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะผ่านมันไปได้นะจ๊ะ โอเคแม่หมอเป็นกำลังใจให้เนอะนะจ๊ะต่อไปเรามาดูกันนะคะ ทีมวันพฤหัสความรักของคุณประจำเดือนสิงหาคมสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยความรักของคุณความสัมพันธ์ในเรื่องของหัวใจ ในเรื่องของความรักของคุณนะคะทั้งคู่เป็นยังไงบ้างนะ ขอดูพลังงาน energy คุณหน่อยซิมีในเรื่องของการคิดวางแผนเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานอนาคตการติดต่อสื่อสารทางไกลนะคะการลุยงานเลยค่ะนะคะแล้วก็คนมีคู่ก็บางท่านก็ป่วยนะคะบางท่านก็กำลังป่วยอยู่ก็มีเนาะหรือว่าเพิ่งพักฟื้นออกมาแล้วนะคะช่วงนี้ทีมวันพฤหัสที่มีคู่เนาะบางครั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนอนเหงานอนเปล่าเปลี่ยวด้วยก็มีนะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างพลังงาน energy ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ระวังเรื่องของ การนอนน้อยนอนดึกนอนไม่พอนอนไม่หลับนอนไม่พอฝันแปลกๆนะคะการนอนแล้วก็คิดจินตนาการไปไกลโพ้นเลย นะคะ มันมี energy นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากิน การทำงาน การตุนเงินบัญชีนะคะ การคิดวางแผน นะคะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะอยากจะพักเนาะ บางครั้งมันเหนื่อยเหมือนกันเนาะ อยากจะแบบว่า คิดว่าคุณสองคนเนี่ยเมื่อไหร่จะรวยสักที เมื่อไหร่จะมีเงินเยอะๆ หรือว่ามีความรู้สึกวางแผนกันเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงสำหรับเงินบัญชีของครอบครัวหรือคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ เนี่ยพลังงานคุณเป็นแบบนี้นะสำหรับท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็จะมีความรู้สึกแบบช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการไปฉลองการไปเที่ยวไปดื่มไปกินนะคะ มีความสุขเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินการที่แบบตุนเงินมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวบ้างเหอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พักผ่อนนิดนึงไหมอย่างนี้เนาะนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็บางท่านก็ make money เลยนะคะ รีบทำเงินเลยนะคะ จากที่ได้พักมานานแล้วหรือเปล่า ความรักก็อาจจะไม่ได้ขึ้นหวือหวามากนะคะ ไม่ได้ขึ้นในสถานะที่หวือหวามากนะ เป็นอะไรที่แบบ มันเด่นในเรื่องของการทำเงินทำงานซะมากกว่านะคะเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเพื่อนๆนะจ๊ะแล้วมีความสุขค่ะกับการที่ได้อยู่กับเพื่อน นะคะ บางครั้งคุณก็อยากจะแต่งตัวแซ่บๆออกไปเช็คเรตติ้งเหมือนกันเนาะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะจ๊ะเนาะต้องระมัดระวังนิดนึงนะ บางท่านอาจจะฟาดงวงฟาดงาใส่คู่ครองคนรักได้นะ เนื่องด้วยความเครียดที่มาจาก การทำมาหากินการทำมาหางานนั่นแหละนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ระวังเรื่องบางเรื่องที่จะเกิดขึ้นแบบฉับพลันโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว นะคะ ระวังว่าบางครั้งไปคาดคั้นอะไรที่แบบเป็นเรื่องที่เขายังไม่อยากพร้อมที่จะเปิดหรือมันไม่ใช่เรื่องถึงเวลาที่ต้องได้คุยต้องระวังการ battle กันนะระวังจะมีปากเสียงกันนะคะระวังจะมีปากเสียงกันด้วยนะต้องระมัดระวังตรงนี้ดีนะจ๊ะเนาะ เอาล่ะทีมวันพฤหัส คนที่มีครอบครัวขออีกสักหนึ่งใบเนาะคุณผ่านไปได้แหละชิวๆไป ชิวๆไปนะจ๊ะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังหมุนไปในทางที่ดีขึ้นนะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะจ๊ะบางครั้งตัวเราเองคิดเยอะคิดมากไปเองคนเดียวก็มีนะสำหรับทีมวันพฤหัสคนที่มีครอบครัวคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งก็แบบ มันแอบเหงาอ่ะแอบเหงาแอบเหนื่อยแอบอยากให้คู่แบบมาอ้อนมาสวีทหวานอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะเป็นแบบความมโนของชนีพฤหัสนะจ๊ะ <laughs> นะคะแล้วก็ที่วันพฤหัสนะดูแลรูปร่างตัวเองดีมากๆเลยนะพยายามอยู่หรือเปล่านะคะในหัวคิดเยอะจังเลย ในหัวคุณคิดเยอะค่ะคิดหลายเรื่องมากนะคะกำลังชั่งใจอยู่กับเรื่องบางเรื่องด้วย นะจ๊ะก็น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกนะคุณพยายามคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรักของคุณ นะจ๊ะเนาะเนี่ยมันก็ถ้าเกิดจะทะเลาะกันหรือมันเรื่องไม่สบายใจหรือเรื่องอะไรที่มันคาราคาซังอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะแล้วคุณก็เคลียร์มาแล้วคุณก็จัดการได้แล้วคุณก็เก็ตแล้วอ่ะว่ามันคืออะไรยังไงทำไมอ่ะนะคะคุณจัดการได้คุณเอาอยู่อยู่แล้วแหละเดี๋ยวคุณก็จะแบบ เนาะโอเคอะคุณเอาอยู่ตอนนี้คนรักของคุณก็มองคุณว่าคุณสวยนะแล้วตัวคุณเองก็พยายามที่จะดูแลรูปร่างนะคะให้แซ่บให้สวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นผลดีนะคะทำให้พลังงาน energy ในเรื่องราวของเขาเรียกว่าอะไรอะคู่ครองคนรักคุณก็จะแบบแอบหวงคุณนิดนึงแล้วแหละ แอบหวงคุณนิดนึงแล้วแหละนะคะคุณมีแบบ แอบเช็คอะไรกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเนาะบางครั้งคุณก็ดูเซ็งดูเบื่อเนาะดูเซ็งดูเบื่อดูแบบ มันยังไม่ใช่นะมันต้องแบบ <sighs> มันแบบไม่ได้ไม่อยากจะอะไรอะไรทำไมมากมายปล่อยๆกันไปปล่อยไปบ้างก็ดีอะไรประมาณแบบเนี้ยนะคะปล่อยๆไปบ้างก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะโอเคค่ะความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะสำหรับทีมวันพฤหัสคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับทีมวันพฤหัสที่ความรักสถานะชัดเจน คนนี้แหละฉันคุยอยู่แค่คนเดียวคนนี้แหละก็ไม่ได้มีอะไรแต่บางครั้งก็ทั้งคู่ก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อนะคะเบื่อแล้วก็แบบ เนาะเบื่อเซ็งๆไม่อยากจะออกไปลั้นลามากกว่านี้หรืออยากจะมีอะไรใหม่ๆมาในชีวิตเพิ่มเติมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะแบบเหนื่อยในเรื่องของการทำมาหากินอะไรกันอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะขาดความหวานความแหววไปหรือเปล่าประมาณนี้นะคะเนาะ จบไปนะคะสำหรับความรักของทีมวันพฤหัส นะคะฉบับประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะถ้ายังไงแล้ววันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ